ขัดขวางไม่ให้ประชาชนเข้าไปใช้สิทธิ์เลือกตั้ง ยังคงเป็นที่วิพากษ์วิจารณ์กันเป็นวงกว้างถึงความเหมาะสมทำให้ประชาชนหลายภาคส่วนนะครับต่างก็ออกมาแสดงออกเชิงสัญลักษณ์ทั้งการจุดเทียนเขียนประชาธิปไตยและการชูบัตรประกาศสิทธิ์เพื่อเดินหน้าสู่การเลือกตั้ง สอง กุมภาพันธ์ ชิปโฟกัสเรื่องนี้กับคุณพิมยาดา ภัทรีพีรากรครับ
จรรยาแพทย์ชลิตาภรณ์แนวร่วมคนไทยพิทักษ์สิทธิการเลือกตั้งเป็นตัวแทนจากเขตสวนหลวงกรุงเทพมหานครโชว์บัตรประจำตัวประชาชนเพื่อยืนยันความพร้อมที่จะออกไปใช้สิทธิ์เลือกตั้งในวันที่สองกุมภาพันธ์และหากเธอถูกขัดขวางไม่ให้ไปใช้สิทธิ์เหมือนที่เกิดขึ้นในการเลือกตั้งล่วงหน้า ยี่สิบหก มกราคมที่ผ่านมาก็จะใช้บัตรประชาชนนี้ที่ทางราชการออกให้อย่างถูกกฎหมายแสดงเจตจำนงกับทุกคนเพื่อขอใช้สิทธิ์ในการเลือกตั้งครั้งนี้ให้ได้ไม่ว่าจะมีอุปสรรคอะไรเกิดขึ้นก็ตาม
ก็ทุกคนก็พร้อมใจสู้นะคะ แต่ว่าการสู้ของประชาชนเนี่ยเราก็มือเราไม่มีอาวุธ เราก็อาจจะออกไปโดยที่ว่าถือถือธงชาตินะคะ แล้วก็ไปกันพร้อมๆกันหลายๆคนนะคะแล้วก็จะไปอ้อนวอนเขาอ้อนวอนให้เขารู้ว่าเราก็คือประชาชนมีบัตรประชาชนอันเนี้ยเราเราจะขอมาใช้สิทธิ์ของเรานะคะ
การรวมตัวกันของแนวร่วมคนไทยพิทักษ์สิทธิการเลือกตั้งในครั้งนี้จากทุกเขตในกรุงเทพมหานครโดยเฉพาะเขตลาดพร้าวและสวนหลวงที่มีการขัดขวางการเลือกตั้งต้องการเรียกร้องให้กลุ่มผู้ชุมนุมเคารพสิทธิการเลือกตั้งของประชาชนตามกติกาประชาธิปไตย
เพื่อเคารพสิทธิ์ของการเลือกตั้งของประชาชนธรรมดาซึ่งเป็นเป็นหลักพื้นฐานของพรบ ว่าด้วยสิทธิมนุษยชนเลยนะครับทั่วโลกเขา เขาเขายอมรับในเรื่องการเลือกตั้งแล้วถ้าเกิดมีการขัดขวางขัดขวางการเลือกตั้งผมถือว่าไม่ถูกต้องไม่ว่าจากกลุ่มใดก็แล้วแต่ไม่ไม่เคารพสิทธิ์ของประชาชน
พร้อมเชิญชวนให้ประชาชนร่วมกันแสดงจุดยืนของตนเองด้วยการไปใช้สิทธิ์เลือกตั้งในวันที่สองกุมภาพันธ์นี้และออกจากบ้านโดยเผื่อเวลาล่วงหน้าและรวมกลุ่มไปที่หน่วยเลือกตั้งเพื่อความปลอดภัยพร้อมชูบัตรประชาชนเพื่อแสดงตนว่าต้องการใช้สิทธิ์ในการเลือกตั้งตามระบอบประชาธิปไตยนอกจากนี้ยังได้มีการรวมตัวกันของประชาชนในเขตบางนาและเขตพระโขนงเพื่อร่วมกันจุดเทียนแสดงออกเชิงสัญลักษณ์ เพื่อเรียกร้องให้กลุ่มผู้ชุมนุมที่สร้างความวุ่นวายทางการเมืองเคารพสิทธิของผู้อื่นตามระบอบประชาธิปไตยและอย่าขัดขวางการเลือกตั้ง
เวลาเลือกตั้ง หลังจากนั้น คนที่แพ้ต้องยอมแพ้ คนที่ชนะต้องยอมที่ชนะ หลังจากนั้นแพ้ต้องร่วมมือกับคนที่ชนะ แล้วก็ให้สิ่งที่พัฒนาในประเทศ เพราะว่าคน ที่เลือกตั้งต้องมีอำนาจในประเทศ
ด้านชาวต่างชาติหลังได้รับทราบสถานการณ์การเมืองในขณะนี้ก็เชื่อว่าการเลือกตั้งยังคงเป็นวิธีที่ดีที่สุดตามระบอบประชาธิปไตยไม่ใช่การใช้กำลัง
ไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้น ผมและพี่น้องที่มาวันนี้ผมเชื่อว่าทุกคนนั้นรักประชาธิปไตยและยืนยันว่าไม่ว่ามีอะไรจะเกิดขึ้นเราก็จะไปใช้สิทธิ์ของเรากกปสขอร้องเลยครับ อย่ามา อย่ามา ปิดกั้นหรืออย่ามาใช้สิทธิ์ ของคุณในการห้ามพี่น้องประชาชนไปใช้สิทธิ์เลือกตั้งเลยนะครับอยากจะขอให้กปสกกปปสหยุดความรุนแรงด้วยนะครับ
ที่ผ่านมาประชาชนหลายภาคส่วนได้ออกมาแสดงจุดยืนทางประชาธิปไตยเรียกร้องให้เคารพสิทธิ์ของประชาชนที่ต้องการออกไปใช้สิทธิ์เลือกตั้งเพราะทุกคนยังมั่นใจว่าคนส่วนใหญ่ของประเทศยังอยากเห็นประชาธิปไตยที่งดงามเบิกบานในประเทศไทย